สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการต่อน้ำประปาเข้าวัดป่าตถาตาร่องบัวทองนะคะ หงที่หงทำคลิปนี้นะคะ อยากจะทำให้กับผู้ที่ไม่ได้มาติดตามที่หน้างานเหมือนที่หงดูอยู่ตอนนี้นะคะ จะได้รับชมไปพร้อมๆกัน ได้รู้ว่าระบบของช่างเนี่ยเขาวางท่อยังไงนะคะ วิธีการทำงานของช่างเขาทำกันยังไงนะคะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยเอ่อต้นทางเลยตรงที่สี่แยกอะค่ะ หงตรงนั้นก็ได้ได้ถ่ายแล้วก็ได้ดูการทำงานของช่างนะคะ ที่เขาขุดเมื่อวานแล้วก็วางท่อไว้นะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้กลบนะคะ ยังไม่ได้กลบเลย แล้วก็เมื่อกี้ถามคุณลุงว่าเออทำไมถึงยังยังไม่กลบและยังยังยังไม่ได้ปิดท่อให้เราละค่ะ ลุงเขาบอกว่าคือเขาตั้งใจปล่อยไว้แบบนี้ที่เขาไม่กลบเนี่ยพอเขาวางทุกจุดเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะเขาจะมาตรวจสอบดูว่าตรงไหนมีจุดรั่วบ้างซึมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือการทำงานเขาก็ น่าจะ ตรงกันนะคะที่ได้ได้วางแผนไว้ค่ะ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวหงจะพากัลยาณมิตร ทุกท่านทุกคนนะคะ ไปดูหน้างานพร้อมๆกับหงเลย เชิญเลยค่ะ นี่เลยนะคะ อือหือ แต่วันนี้อากาศจะเย็นนิดนึงนะคะ คือ ท่อนะคะสามร้อยห้าสิบเจ็ดท่อค่ะ จะพอหรือเปล่าหรือว่า ยังไงตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะ นี่ค่ะ วิธีการ ทำงานของช่าง เมื่อวานนะคะตอน ตอนเย็นนะคะ ก็มีพ่อหลวงในหมู่บ้านนะคะ มาช่วยดูให้ด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนั้นพอดีมือถืออยู่ในรถก็เลยไม่ได้ถ่ายให้กับ ทุกท่านได้ชมนะคะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ระยะทางก็ไกลพอสมควรนะคะ หงคงจะ ถ่ายให้ได้ดู ประมาณพอประมาณนะคะ หงเอารถจอดไว้ไกลเลย แต่ถ้าขับรถแล้วถ่ายมันก็จะไม่เห็นชัดแบบนี้เนาะ อ่าคือนะคะการก็คือท่อค่ะ ท่อ ที่มาที่วัดเรานะคะจะไม่มีจะไม่มีท่อเส้นอื่นคือมีแต่ท่อน้ำประปาของของวัดเท่านั้นนะคะมีอยู่เส้นเดียวค่ะ งั้นเราไม่ต้องกังวลในการแยกท่อแล้วว่าเราไม่ต้องกังวลว่าเออนี่เราต้องทำเครื่องหมายเป็นของวัดนะของชาวบ้านนะอะไรเงี้ยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีอีกคือ ตรงกลางนี้นะคะจะมีท่อ ต่อท่อมาอันนี้จะเป็นของ บ้านที่อยู่ละแวกใกล้ๆวัดเรานะคะ คือหงจะบอกว่าตรงท่อที่ที่ถนนผ่านไปมาเนี่ยค่ะตรงเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ ไม่ใช่แค่เอาดินกลบแบบนี้นะคะที่เรากลบไว้เนี่ยคือแค่ชั่วคราวแค่ให้รถผ่านไปมาเท่านั้นเองคือตอนนี้ช่างงานยังไม่จบเดี๋ยวเราจะเอา เหล็กอะค่ะ เอ่อกล่องเหล็ก กาวไนท์นะคะเอามาครอบอีกทีหนึ่งเพื่อที่เวลารถเหยียบผ่านไปผ่านมาแล้ว ท่อเราจะได้ไม่แตกนะคะ นี้ก็เดี๋ยว ตอนที่ช่างเขาเก็บงานเดี๋ยวจะมาใส่เหล็กอยู่นะคะจุดนี้ค่ะ เอ่อที่ผ่านเส้นกลางนี้จะมีตรงสี่แยกที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งค่ะ ว้าว ก็คือต้องตั้งขึ้นมาสูงสูงแบบนี้นะคะ ในช่วงนี้คือ จะต่อเข้าไปในวัดเราแล้ว นะคะ โอ้โห กว่าจะดึงน้ำมาที่วัดเราได้นะไม่ใช่ธรรมดาเลย ค่ะ ก็ด้วยแรงศรัทธา สาวกของพระตถาคตนั่นแหละค่ะ
หืม
อันนี้คือทากาว <laughs> อันนี้อันนี้กระปุกแรกอยู่ใช่กอกาวอ่ะ
หกสอง
กระปุกสองแล้วกาโอ้หันกอหันกอใจกาวเยอะเหมือนกันเนาะดีแล้วใส่ไปเลย
เยอะนะแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่กาวน้อยนี่เกิดมันจะรุด
อืมค่ะ กาวก็เปลือง
ทุกอย่างเนาะใส่น้อยกับได้ละ
ใส่ใส่น้อยก็ไม่ได้ใช่ อ่าเสร็จแล้วนู่นทางนู้นก็ตอกโป๊ก
เอา
นู่นตอกเข้ามาอีกเพื่อให้แน่นนะคะ